ในสารานุกรมมอนสเตอร์วันนี้เราจะมาท่องดินแดนทะเลทรายสำรวจดันเจี้ยนพีระมิดและวิ่งหนีเหล่าซากศพมีชีวิตอย่างมัมมี่กันครับ สวัสดีครับนักผจญภัยผมนุและคุณกำลังอยู่กับพวกเรา Blue Potion ครับ ก่อนอื่นเลยผมคิดว่าเพื่อนๆหลายคนน่าจะรู้จักมัมมี่จากสื่อต่างๆอยู่แล้วนะครับดังนั้นผมจะขอเสริมข้อมูลเฉพาะส่วนที่น่าสนใจเพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถดูหนังแล้วก็เล่นเกมได้สนุกขึ้นนะครับ ถ้าพูดถึงการรักษาศพแบบมัมมี่นะครับก็ต้องบอกว่าการรักษาศพลักษณะนี้ไม่ได้มีเฉพาะแค่ในอียิปต์นะครับแต่มันเป็นวัฒนธรรมที่ทำกันมาในหลายๆชุมชนโบราณทั่วโลก ซึ่งพิธีกรรมเหล่านี้เนี่ยเป็นการแสดงให้เห็นถึงความเชื่อหลังความตายแล้วก็เป็นการให้เกียรติผู้ล่วงลับด้วยวิธีการที่มีความละเอียดซับซ้อน ซึ่งแสดงให้เห็นถึงภูมิปัญญาของคนในสมัยเมื่อก่อนนะครับในแต่ละชุมชนว่าคนโบราณเองเขาก็มีความรู้เรื่องเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ประมาณนึงในส่วนของการถนอมศพนี้เหมือนกัน โดยวัตถุประสงค์การทำพิธีเหล่านี้นะครับหลักๆก็คล้ายๆกันก็คือเพื่อให้วิญญาณของคนที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ย สามารถเดินทางไปสู่โลกหน้าได้อย่างราบรื่น โดยถ้าเกิดว่าเราจะกล่าวถึงเรื่องราวของมัมมี่ที่ถูกทำมาเสริมเติมแต่งให้กลายเป็นความบันเทิงมาอย่างช้านานนะครับ เราคงจะต้องโฟกัสไปที่มัมมี่ที่ถูกพันด้วยผ้าลินินแล้วก็เดินโยกไปโยกมาในวิหารกลางทะเลทรายอย่างมัมมี่ในวัฒนธรรมของอียิปต์โบราณครับ ต้องบอกก่อนว่าความเชื่อเรื่องเกี่ยวกับการทำมัมมี่ของชาวอียิปต์โบราณเนี่ยมีมาตั้งแต่ประมาณ 3,000 ปีก่อนคริสตกาลนะครับ เราว่ากันตามตรงคนตั้งแต่ยุคกลางมันต้นมาเนี่ยก็ใช่ว่าเขาไม่มีความรู้เรื่องเกี่ยวกับโบราณคดีซะทีเดียวนะครับดังนั้นเขาก็มีการขุดค้นขุดเจอมัมมี่หรืออะไรต่างๆเนี่ยอยู่กันเป็นปกติอยู่แล้ว แต่ว่าช่วงที่มันมีการตื่นตัวที่มันมีการสำรวจทางโบราณคดีกันแบบจัดๆเลยนะครับก็น่าจะเป็นช่วงประมาณศตวรรษที่ 18-19 นะครับ ที่มีพวกนักสำรวจชาวต่างชาติเนี่ยเข้าไปสำรวจในอียิปต์ ทีนี้สำหรับเพื่อนๆที่อาจจะไม่ได้สันทัดเรื่องประวัติศาสตร์หรือว่าอาจจะไม่ได้เป็นคอแนวนี้นะครับผมขออนุญาตเล่าก่อนว่าอียิปต์เนี่ยเวลาเรามองไปนะครับเราอาจจะนึกถึงทะเลทรายพีระมิดแล้วก็อูฐ แต่จริงๆแล้วเนี่ยอียิปต์ผ่านการเปลี่ยนแปลงทางด้านวัฒนธรรมและการปกครองมายาวนานมากในช่วงเป็นพันปีที่ผ่านมานะครับ ซึ่งปัจจัยสำคัญที่ทำให้เขามีการเปลี่ยนแปลงตัวนี้ก็คือการมีสงครามแล้วก็การเข้ามาครอบครองของเผ่าอื่นหรือของชาวต่างชาตินะครับ ตั้งแต่ยุคสมัยอาณาจักรอียิปต์โบราณนะครับที่เราเห็นแบบพวกฟาโรห์สร้างพีระมิดนะครับอันนั้นเขาเรียกว่ายุคอียิปต์โบราณ ทีนี้ต่อมาก็จะเป็นยุคของอาณาจักรโรมันนะครับที่เข้ามาครอบงำที่เข้ามาครอบครองประเทศอียิปต์แต่ใครนึกไม่ออกก็คลีโอพัตราครับประมาณนั้นนะ แล้วต่อมาก็จะเป็นยุคของการเข้ามาของชาวอาหรับนะครับมาควบรวมอียิปต์แล้วก็นำไปสู่การสร้างอาณาจักรออตโตมันขึ้นมา ทีนี้จากนั้นในยุคที่เป็นสมัยใหม่หน่อยก็คือยุคในปี 1700 ปลายๆแล้วเนี่ยครับถึงปี 1800 นิดๆเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่ฝรั่งเศสนะครับเข้ามายึดครองอียิปต์โดยการนำทัพของพระเจ้านโปเลียน พอตั้งแต่ปี 1801 1802 เป็นต้นไปเนี่ยหลังจากฝรั่งเศสเนี่ยถอนการครอบงำอียิปต์ออกไป อียิปต์ก็ตกเป็นอาณานิคมของอังกฤษต่อนะครับจนกระทั่งถึงปี 1952 ทีนี้หลายคนก็อาจจะสงสัยนะครับว่าไอ้ที่เล่ามาอยากจะสื่ออะไร ที่เล่ามาเนี่ยผมอยากจะสื่อว่าด้วยความที่ประเทศนี้มันเกิดความเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดดังนั้นในส่วนของภาพลักษณ์หรือในส่วนของวัฒนธรรมอียิปต์โบราณที่ถูกนำเสนอผ่านตามสื่อหรือเรื่องราวต่างๆเนี่ย เชื่อไหมครับว่าโดยมากเนี่ยมันไม่ได้ถูกนำเสนอผ่านความเป็นคนอียิปต์จริงๆแต่มันถูกนำเสนอผ่านสายตาของคนนอกหรือสายตาของคนที่เข้ามาครอบครอง ชนชั้นนำหรือไม่ก็บุคคลที่3ที่มองเข้าไปนะครับมากกว่าที่จะมาจากเจ้าของวัฒนธรรมจริงๆ อย่างเช่นเรื่องเกี่ยวกับมัมมี่เนี่ยเชื่อไหมว่าคนในช่วงศตวรรษที่17เนี่ยเขามีความเชื่อว่ามัมมี่พวกนี้ครับสามารถเอาไปทำยาได้ ดังนั้นมันก็จะมีพ่อค้าที่เข้ามาในอียิปต์เนี่ยครับแล้วมาเอาซากมัมมี่พวกนี้เอาไปใช้ประโยชน์ในทางการแพทย์อย่างเช่นเอาไปใช้ศึกษาเรื่องกายวิภาคนะครับหรือบางทีก็เอาไปใช้ในการบดเพื่อไปผสมยาหรือบดเพื่อผสมสีสำหรับให้จิตรกรใช้ก็มีนะครับ โดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับการเอาไปทำยาเนี่ยทำกันเป็นเรื่องเป็นราวเลยเชื่อไหมว่าประเทศยุโรปบางประเทศนะครับชนชั้นนำบางกลุ่มเขามีความเชื่อว่าน้ำมันที่มันสกัดได้มาจากมัมมี่นะครับมันสามารถเอามาใช้เป็นยาทาเพื่อแบบเหมือนชะลอวัยอะไรแบบนี้ได้ด้วยอารมณ์เหมือนครีมละแมยุคปัจจุบันนะครับ หรือแม้กระทั่งเรื่องข่าวลือลี้ลับต่างๆอย่างเงี้ยอย่างไอ้ที่บอกกันว่าสุสานฟาโรห์มีคำสาปใครเข้าไปยุ่งหรือไปขุดค้นจะต้องโดนคำสาปจะต้องตายด้วยวิธีแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยนะเรื่องพวกนี้มันก็เป็นเรื่องที่คนนอกแหละที่ไปนั่งโม้กัน โดยเฉพาะในยุคศตวรรษที่ 19 นะครับเรียกว่าเป็นยุคทองของงานเขียนแนวมัมมี่เลยก็ว่าได้ คือพวกนิยายพวก novel คลาสสิกยุคนั้นค่อนข้างเฟื่องฟูนะครับเรียกว่าแบบว่างานเขียนแนวที่แบบมัมมี่กลับมามีชีวิตมันเป็นนิยายแนวที่ค่อนข้างฮิตมากในตอนนั้น ซึ่งไอ้ที่มันจะแปลกๆหน่อยก็คือแนวที่นิยมมากๆเลยนะครับจะเป็นแนวเขาเรียกโรแมนติกมัมมี่ ก็คือหมายความว่าเป็นมัมมี่กลับมามีชีวิตแล้วก็ไปรักกับหญิงสาวสักคน คุณนึกภาพแนวแฟรงเกนสไตน์ออกปะที่แบบแฟรงเกนสไตน์กลับมามีชีวิตแล้วก็นางเอกเป็นมนุษย์แล้วก็แฟรงเกนสไตน์ก็แบบมีหัวใจของมนุษย์แต่รักเขาไม่ได้ว่าเขาเป็นมนุษย์แต่อะไรอย่างเงี้ย มันเป็นเรื่องที่แบบโรแมนติกแต่มันไปด้วยกันไม่ได้อะไรเงี้ยคนเข้ามานัทดามอะไรเงี้ยคุณ get ไหมอ่ะ ซึ่งยุคนั้นแนวโรแมนติกมัมมี่นะครับ มันเป็นอะไรที่แบบเขียนกันเป็นล่ำเป็นสันเลยนะโดยข้อสันนิษฐานนะครับก็เชื่อว่าคนยุคนั้นที่เป็นนักอ่านนิยายเนี่ยโดยมากจะเป็นผู้หญิง ดังนั้นถ้ามันมีความ horror ความระทึกขวัญนะครับมันก็อาจจะต้องผสมความโรแมนติกลงไปด้วยเพราะว่าลูกค้าเป็นผู้หญิงแล้วก็ผู้หญิงเขาก็ชอบความโรแมนติกกันนะครับ ช่วงปีประมาณ 1900 ต้นๆเลยเนี่ยจะเป็นยุคของโรแมนติกมัมมี่ใช่ไหมครับ แต่พอมาประมาณยุค 1 ปี 1930 เนี่ยสื่อบันเทิงที่เป็นโรแมนติกมัมมี่เนี่ยครับมันก็ถูกเข้ามาแทนที่ด้วยแนว monster มัมมี่ที่เรารู้จักแทน ซึ่งแนว monster มัมมี่ก็จะเป็นแนวเกี่ยวกับมัมมี่มีชีวิตขึ้นมา แล้วก็มาไล่ล่านักสำรวจอะไรแบบที่เรารู้จักกันทุกวันนี้นี่แหละครับ โดยในปี 1932 นะครับ ก็มีภาพยนตร์ในตำนาน อย่าง The Mummy ออกมาโลดแล่นบนโลกของจอเงิน แน่นอนว่าภาพยนตร์มัมมี่ภาคนี้ได้รับความนิยมมากนะครับ จนกลายเป็นการปูทางให้ช่วงปี 1940 เนี่ยมีหนังมัมมี่ออกมาเพียบเลย แล้วด้วยความฮิตของมัมมี่ในยุคนั้นเนี่ย มัมมี่กลายเป็นหนึ่งใน3 monster ขึ้นหิ้งแนว horror ในตอนนั้นเลยก็ว่าได้ ซึ่งประกอบไปด้วยแฟรงเกนสไตน์นะครับดราคิวล่าแล้วก็มัมมี่ ซึ่งในยุคปัจจุบันนะครับ เมื่อเราพูดถึงมัมมี่เนี่ยภาพจำของมัมมี่ถูกยกระดับให้กลายเป็นวัฒนธรรมป๊อปที่ใครๆก็รู้จัก ซึ่งเรียกว่าเป็นหนึ่งในซอฟต์พาวเวอร์ของอียิปต์ที่รู้จักกันไปทั่วโลกเลยก็ได้ โดยที่คนอียิปต์ไม่ได้ตั้งใจจะโปรโมทนะครับ ทีนี้ในส่วนของโลก RPG หรือ fiction ที่เป็นแฟนตาซีเนี่ย monster ประเภทมัมมี่นะครับก็จัดได้ว่าเป็น undead ประเภทหนึ่ง monster ประเภทนี้เนี่ยก็มักจะพบได้บ่อยในวิหารกลางทะเลทราย ซึ่งก็น่าจะ reference มาจากสื่อบันเทิงที่เราเห็นอยู่บ่อยๆนะครับ เวลานักผจญภัยต้องเผชิญหน้ากับ monster ประเภทนี้ใน dungeon ที่มีลักษณะเป็นสุสาน อย่างหนึ่งที่ต้องทำใจได้เลยก็คือเรื่องของการโดนรุมนะครับ เพราะว่าขึ้นชื่อว่าเป็นสุสานแล้วเนี่ยศพคนที่ตายที่มารักษาไว้ที่เนี่ยก็คงไม่ได้มีแค่คนสองคนแน่นอน ในส่วนของเหตุผลที่มัมมี่สามารถขยับหรือสามารถกลับมามีชีวิตได้เนี่ย ตาม lore ของเนื้อเรื่องต่างๆนะครับก็มักจะอ้างถึงเวทมนต์หรือคำสาปของสถานที่นั้นๆ ที่ส่งผลให้คนตายเนี่ยสามารถกลับมาขยับเขยื้อนได้ หรือไม่อย่างนั้นเนี่ยก็มักจะเกิดจากการบงการของ monster ที่มีระดับสูงกว่า หรือว่าอาจจะเกิดจากวิชาของคนที่มีศาสตร์ necromancy นะครับหรือว่าอาจจะเป็นวิชาของนักบวชโบราณอะไรประเภทนี้ ที่สามารถควบคุมให้ซากศพเหล่านี้กลับมามีชีวิตได้ มัมมี่ในหลาย ๆ setting เนี่ยต่างจาก skeleton นะครับ ภาพลักษณ์เพื่อให้มันน่ากลัวนะครับ โดยมากมัมมี่ก็จะเดินช้า และมักจะไม่ได้ติดอาวุธหรืออุปกรณ์ต่าง ๆ มาสักเท่าไหร่ ซึ่งตรงนี้ค่อนข้างต่างจาก skeleton นะครับ เพราะว่า skeleton สมมติเขาเป็นนักรบ แล้วเขาตายในสภาพนั้นเนี่ย โดยมากเขาก็จะใช้ดาบ หรือบางทีอาจจะมีเกราะที่เขาเคยใส่ตอนมีชีวิตอยู่เนี่ยติดตัวมาด้วย แต่มัมมี่โดยมากก็จะมาพร้อมกับผ้า แล้วก็ของเล็กๆน้อยๆที่อยู่ในโลงของเขาตอนที่ร่างของเขาโดนเอาไปทำมัมมี่นั่นเลยครับ ทีนี้อย่างหนึ่งที่ผมสามารถบอกได้เลยก็คือ ไม่ว่านักผจญภัยท่านไหนจะไม่เคยจับจอย ไม่เคยจับเมาส์ ไม่เคยทอดลูกเต๋าเล่นเกมกระดานใดๆมาก่อนนะครับ แต่อย่างหนึ่งที่เราสามารถสังเกต monster ระดับบอสที่เป็นมัมมี่ได้เนี่ยวิธีสังเกตไม่ยากเลย ก็คือ monster ระดับบอสโดยมากเนี่ยมักจะแปรผันไปตามสถานะตอนที่เขามีชีวิตอยู่ เช่นตอนที่เขามีชีวิตอยู่เขาอาจจะเป็นคนระดับสูง หรืออาจจะเป็นนักบวช เป็นคนที่มีตำแหน่งสำคัญต่างๆ ดังนั้นคนพวกนี้ครับเวลาตายไปแล้วโดยมากก็จะกลายไปเป็นบอสมัมมี่นะครับ ผมเห็นทุกเกมก็เป็นอย่างนี้แหละ ทีนี้ trick อีกเรื่องหนึ่งในการเผชิญหน้ากับมัมมี่ก็คือมัมมี่เนี่ยในหลาย ๆ เกมหรือในหลาย ๆ setting นะครับมักจะมาพร้อมกับพิษและคำสาป พิษเนี่ยโดยมากหลาย ๆ lore นะครับก็จะอ้างอิงมาจากกรรมวิธีในการทำมัมมี่นะครับ บางทีมันต้องใส่ยารักษาศพอะไรพวกนี้นะครับพอมันผ่านมานานมากเข้าเนี่ยพวกนี้มันก็กลายเป็นพิษ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือคำสาปต่างๆนะครับที่เขาอาจจะมีเอฟเฟกต์ในการตีเขาเรียกตีคำสาป และอาจจะแบบสามารถตายและสาปเราได้อะไรแบบนี้นะครับก็พวกนี้ก็ต้องระวังเหมือนกัน แล้วก็ในส่วนของจุดอ่อนนะครับที่คล้ายๆกันหมดก็คือแพ้ไฟ เพราะว่าซากศพพวกนี้จริงๆก็ติดไฟไม่ยากนะครับ แล้วก็นอกจากไฟแล้วเนี่ย โดยมากนะครับเกมหรือ lore ไหนจัดให้พวกนี้ไปอยู่ในกลุ่มเดียวกับพวก undead demon อะไรพวกนี้นะครับ บางเกมก็จะกำหนดมาให้พวกมัมมี่เนี่ยแพ้อาวุธเงินด้วยแล้วก็แพ้การโจมตีด้วยธาตุศักดิ์สิทธิ์ด้วย โอเคก็หวังว่าจะสนุกกันนะครับ ช่วงท้ายคลิปก็ขอประชาสัมพันธ์ช่องนิดนึงนะครับผมมีช่องหนึ่งเป็นช่อง hobby ชื่อว่าทำสีโมเดลด้วยพู่กัน ก็สำหรับคนที่เป็น modeler ที่เป็นมือใหม่นะครับก็สามารถเข้ามาทักทายพูดคุยกันหรือว่ามาเรียนรู้เทคนิคต่างๆได้นะครับใครชอบกันดั้มกันพลานะครับก็สามารถเข้ามาดูได้ช่วงนี้เรียกว่ามีอะไรโฆษณาได้ก็โฆษณาหมดนะฮะแล้วก็ไว้พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ